ขอโอกาสแค่สิทธิ์ดูแล บอกแค่ว่าสิได้คืนเท่าใด อาจบ่ดีเท่าเขา
ขอบคุณมาลัยน้ำใจนะครับผมจากแม่แม่พี่ๆทุกคนนะครับผม
หรือใคร แต่ก็อยากให้เจ้าหู
ขอบคุณทุกบาททุกสตางค์นะครับผมเดี๋ยวผมจะเอาไปใช้ให้เป็นประโยชน์
ไว้เด้ อ มันแปลว่ารัก มันแปลว่ามาจากใจ ทุกสิ่งที่อ้ายทำไป จุดหมายคือเจ้าเสมอ มันแปลว่าใจ รักเจ้าที่สุดเลยเด้อ